สวัสดีทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับเฟดว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป พูดคุยกันนั้นก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้ากดไลค์แล้วเราไปเริ่มกันได้เลย โอเค เรามาเริ่มกันเลย นักวิเคราะห์คาดว่าแนวโน้มบิตคอยน์จะเปลี่ยนไปหลังจากที่การประชุมของเฟดกำหนดแผนงานปี 2022 ก็ได้ผ่านไปแล้วในวันที่ 16 ธันวาที่ผ่านมานี้ ราคาบิตคอยน์หรือ BTC เนี่ยเขาบอกว่าอาจไปไม่ถึง 100,000 ดอลลาร์ตามที่นักวิเคราะห์เขาหวังไว้ในปีนี้ แต่ดูเหมือนว่าเทรดเดอร์ก็ไม่ได้ผิดหวังไปซะทีเดียว โดยในขณะนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าช่วงราคาปัจจุบันเป็นโซนที่สะสมที่เหมาะที่สุดที่จะสะสม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ทุกคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลอื่นๆมาเปรียบเทียบมาวิเคราะห์มาพิจารณากันได้ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะ เขายังบอกอีกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดค่อนข้างสั่นคลอนเนื่องจากนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเริ่มกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ และล่าสุดคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน FOMC ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ในการคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 0.00 ถึง 0.25% ในการประชุมวันนี้ก็ได้ผ่านไปแล้ว แล้วก็ การประชุมก็ออกมาอย่างที่ทุกคนได้คาดไว้ ก็ดีใจกับนักลงทุนทุกๆคนที่คาดหวัง แล้วก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นไป ตามที่เราคาดไว้ และในขณะเดียวกันเฟดจะเพิ่มการปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตราผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE เป็นเดือนละ 30,000 ล้านดอลลาร์ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 โดยการปรับลดวงเงิน QE เนี่ยของเฟดจะเพิ่มขึ้น 2 เท่าจาก เดิมเดือนละ 15,000 ดอลลาร์ ซึ่งจะส่งผลให้เฟดยุติการทำ QE ในเดือน มีนาคม 2022 นั่นเอง นอกจากนี้ในการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบาย dot plot จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปี 2022 และอีก 2 ครั้งในปี 2023 และอีก 2 ครั้งในปี 2024 เฟดยังได้ปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปี 2022-2023 สู่ระดับ 5.3% ถึง 2.6% และ 3.3% ตามลำดับ และคงตัวเลขคาดการณ์ในปี 2024 ที่ระดับ 2.1% ขณะที่คงตัวเลขการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในระยะยาวอยู่ที่ระดับ 0.0% ก็ขอจะบอกว่านี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่มาแชร์กับเพื่อนๆ ได้วิเคราะห์แล้วก็ได้พิจารณาได้เปรียบเทียบกัน โอเคก็จะบอกว่าทุกๆการลงทุนก็มีความเสี่ยงในทุกๆอย่าง ก็ขอให้เพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยพิจารณาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจเองในการเลือกที่จะลงทุน เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของเราเองเนาะก็ เราก็คิดแล้วก็ทบทวนว่า ควรจะจัดการกับการเงินของเราอย่างไร คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแล้วก็เป็นแค่แชร์ ข้อมูลต่างๆ ให้กับเพื่อนๆได้ไปเปรียบเทียบได้วิเคราะห์กัน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า